สวัสดีครับก่อนไปเวรดึกวันนี้นะครับ ก็ นอนไม่หลับเลยอยากจะพาทำตัว Imagemap นะครับ สมมติเรามีตัวบอทน้อยอยู่ตัวหนึ่งที่เราจะต้องการที่ จะ help educate หรือว่าให้ข้อมูลในการดูแลตัวเองเบื้องต้นว่าถ้าคนไข้เนี่ยหรือว่าคนใช้งานเนี่ยมีอาการปวดท้องบริเวณนี้บริเวณนี้นะ เขาจะต้องดูแลตัวเองหรือว่าจะต้องไปหาหมอ หรือเปล่านะครับผมก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เข้ามาที่บอทน้อยนะครับผมวิธีการสร้าง Chatbot หรือว่าการเชื่อมต่ออะไรบอทน้อยเนี่ยก็คือสามารถดูกับ อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับผม เข้ามาที่บอทน้อยนะครับ ต่อไปก็ให้ไปที่ อ่า extend นะครับ .tech พิมพ์ใน Google ว่า extend dot tech นะครับผมคลิกเข้าไป แล้วก็ sign up for free ก็ได้นะครับผม ด้วย ไลน์ Account หรือว่าจะเป็น Gmail ก็ได้นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้มาตรงที่ Tools แล้วก็มาตรงที่ Imagemap Generator นะครับ สามารถเลือกเป็นอัปโหลดไฟล์จากตัว ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับผม แล้วก็ Choose File จากนั้นเราก็มาเลือกตัว รูปท้องนะครับผม เก้า quadrant เก้า quadrant เลยนะครับผม เพื่อที่จะระบุ ได้มากละเอียดมากยิ่งขึ้น ทีนี้พอเราได้รูปมาด้านขวามือนะครับผมก็ ให้เอาเมาส์นะครับมาคลิก คลิกซ้ายค้างค้างไว้นะครับผมแล้วก็ปล่อยเพื่อที่จะกางอาณาเขตนะครับผมเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยคลิกเมื่อคลิกบริเวณนี้นะครับผมเขาก็จะโชว์เป็นตัวข้อความ นะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าตัว Dialog อีกทีนึงก็ได้นะครับ โอเค หรือจะให้โชว์เป็น ข้อความในการดูแลตัวเองเลยก็ได้นะครับ โอเคนี้เดี๋ยวผมรีบทำให้ดูนะครับ โอเคเราได้เก้า quadrant แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือหลังจากที่เราลากอาณาเขตมันก็จะขึ้นมา action เก้า อันนะครับผม Type Action มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตาม ความ การใช้งานเลยนะครับผม อันนี้ขอใช้เป็น Message Action นะครับผม ก็ให้เป็น ปวดท้อง หมายเลขหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อชื่อแต่ละ quadrant มัน ก็ ยาวอยู่นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่าง ให้ดูเฉยๆนะครับผม จริงๆแล้วก็เขียนเป็นตัว quadrant ชื่อ quadrant เขาจริงๆเลยก็ได้
ก็อาจจะลองปรับรูปแบบของข้อความดูก็ได้นะครับ ท้องหมายเลขหกนะครับ ปวดท้องหมายเลขเจ็ด
เราอัปโหลดรูปขึ้นมานะครับผมตอนที่มัน generate ให้มันไม่ได้ขึ้น base ยู อาร์ แอล ให้เดี๋ยวลอง generate ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค generate ใหม่แล้วนะครับผมมันขึ้น base ยู อาร์ แอล ให้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ copy ใหม่ ขึ้น copy successfully นะครับ ให้มาลบอันนี้ออกให้หมดนะครับผม แล้วก็วางอันใหม่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด save โอเค success แล้วเดี๋ยวเราลองมาใช้ในโทรศัพท์ดูนะครับ พิมพ์คำว่าปวดท้องไป มาไหม มาไหม ปึ๊บปึ๊บหมุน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  อืม เพราะเน็ตแน่เลย ขออภัยด้วยนะครับ เน็ตไม่ค่อยดี โอเค รูปมาแล้ว เสร็จแล้วเราลองกดดูนะครับสองเราบอกว่าปวดท้องใช่ไหม เราอาจจะเพิ่มข้อความขึ้นมาด้วยก็ได้ว่านี่นะครับ เราอาจจะเพิ่มข้อความว่า text โอเค ท่านปวดท้องบริเวณใด เอาใหม่ จงท่านกรุณาเลือกบริเวณที่ท่านรู้สึกปวดท้อง โอเค กดเซฟนะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ ปวดท้อง โอเค มันก็จะขึ้นข้อความมาให้นะครับ กรุณาเลือกบริเวณที่ท่านรู้สึกปวดท้องนะผม สมมติผมปวดท้องตรงนี้เลย ตรงกลางเลย ข้างบน มันก็จะขึ้นเป็นปวดท้องหมายเลขสองให้นะครับผม แล้วเราก็เอาคำว่าปวดท้องหมายเลขสองนะครับผม ซึ่งเป็นบริเวณ อาจจะใช้เป็นชื่อตัว quadrant ของเขาก็เป็น epigastric region อะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะเอาไปเข้าตัว dialog เพื่อที่จะเอาไปให้เขาเรียนรู้เรื่องการดูแลตนเองเบื้องต้นหรือว่าการบอกเอ่อว่าเขาน่าจะเกิดเป็นพยาธิสภาพของภาวะไหนนะครับผม มันเป็นแบบท่านได้ทานข้าวหรือยังอะไรประมาณนี้แบบสอบถามต่อไปเพื่อที่จะเพื่อที่จะนำข้อมูลมาบอกว่าเขาเป็นโรคอะไรนะครับผม อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นเฉยๆนะผม สมมติผมปวดด้านขวาล่างนี่นะขวาล่างนะครับ เป็นไส้ติ่งปวดตรงไหนดีปวดปวดตรงนี้ปวดขี้ไม่ใช่ละโอเค อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆในการใช้ประโยชน์จาก Image Map นะครับผม ก็สามารถลองเอาไป adapt ดูได้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำ Image Map ในการให้ความรู้ด้านสุขภาพในการทำ ไลน์ Chatbot นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ